นี้เนี่ยครับก็จะเป็นบริเวณถนนราชดำเนินนะครับที่มีการประดับตกแต่งไฟซึ่งเขาก็จะเปิดเอาไว้แบบนี้แหละฮะให้เราได้มาเดินเที่ยวกันนะครับยังคงเปิดอยู่นะครับตั้งแต่ ช่วงนี้แหละนะครับยังไม่สมบูรณ์มากแต่เดี๋ยวหลังจากวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะเปิดไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยนะครับสำหรับไฟที่จะนำมาติดประดับตกแต่งตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ยังสามารถที่จะมาเดินดูได้อีกยาวๆเลยนะฮะรวมถึงซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติต่างๆด้วยตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสู่ถนนราชดำเนินในแล้วนะครับก็จะไปดูช่วงสนามหลวงด้วยเพราะว่านอกจากจุดที่เราพาไปดูตั้งแต่ช่วงลานพระบรมรูปทรงม้ามาเนี่ยจะเห็นว่าซุ้มนะครับซุ้มเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็จะมีการประดับตกแต่งที่ แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่ถนนราชดำเนินในแล้วนะครับนี่ฮะกำลังมาติดไฟกันอยู่เลยนะครับต้องเช็คนะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆด้วยเพราะว่าไฟที่ไปติดเนี่ยก็ต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีการควบคุมที่ที่ดีนะฮะเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเกิดเรียกว่าปัญหาตามมาได้นะครับเพราะว่าไปอยู่ติดกับต้นไม้แบบนี้ด้วยแต่ว่าทุกปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ราชดำเนินในแล้วนะครับสนามหลวงแล้วก็คลองหลอดนะครับ นี่ฝั่งคลองหลอดก่อนเลยนะครับนี่ก็จะมีไฟที่ติดไปตลอดทางเลยนะฮะทุกวันเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ติดนะครับนี่เพิ่งมาติดประดับนะอันนี้เราเห็นกันแบบใกล้ๆเลยนะครับรู้สึกว่าดวงไฟที่จะติดของอ่าเส้นถนน ราชดำเนินในเนี่ยนะฮะก็จะ มี ดวงไฟที่ใหญ่กว่านะฮะใหญ่กว่าเส้นราชดำเนินที่เราวิ่งผ่านมาแล้วนะครับนี่ว่าดูแล้วมันจะไม่ค่อยเป็นระยะที่ตกลงมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเป็นเม็ดเม็ดกลมๆนะฮะที่ค่อนข้างจะใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็เห็นไหมครับมีเจ้าหน้าที่เขามาทยอยติดแล้วก็ตรวจเช็คสภาพความพร้อมต่างๆเนี่ยฮะจริงๆแล้วช่วง สามสี่ คืนมานี้เขาก็จะมาตรวจสอบแบบนี้แหละครับแล้วก็ทดสอบเปิดปิดไฟดูนะฮะจริงๆเขาติดไปเกือบจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุดแล้วแหละนะครับ อืมนี่ครับด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็พระบรมมหาราชวังนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะวนรถไปนะครับนี่ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับ มองไม่เห็นนะครับมันมืด นะฮะวนมารอบนี้ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ารอบสนามหลวงนะครับจะยังไม่ได้ เปิดไฟนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตามปกติเขาก็เปิดตั้งแต่ช่วงตีห้าไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับก็ยังถือว่า มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงที่มีการเปิดไฟเนี่ยเชื่อว่าคงจะมีความสวยงามนะกว่าเดิมตอนนี้เราจะวนมาที่ด้านหลังกันบ้างนะฮะมาที่ตรง ที่จะเชื่อมต่อไปยัง สะพานพระปิ่นเกล้านะครับ เริ่มจะเห็นไฟนะฮะไกลๆเห็นไหมครับ อืม ก็เป็นไฟที่มีการ ประดับมานะครับเป็นจุดที่เชื่อมต่อกันแต่ว่าวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับก็จะติดไป ทั่วเลยแหละฮะ อืม ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้ามองดูนะฮะสนามหลวงเนี่ย เขาจะมีไฟสีขาวๆอันนี้เนี่ยคือถ้าเรานึกภาพเมื่อประมาณ หลายปีก่อนนะครับ ไม่มีติดอาจจะไม่มีติดแบบนี้แต่ว่าพอหลังจากปรับปรุงมานะฮะ นี่แหละครับมันจะมีความสว่างมากขึ้นและแต่ละจุดเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เขามาประจำการอยู่นะครับ ยิ่งมองข้ามฝั่งไปนี่สวยมากอ่านี่เข้ามาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟอีกแบบหนึ่งนะครับบริเวณนี้ นะฮะจุดนี้เมื่อกี้เนี่ยคือเราเห็นเป็นเป็นไฟที่แบบเป็นระยะระยะห้อยลงมานะครับพอมาที่ราชดำเนินในเนี่ยก็จะเป็นดวงใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าพอมาจุดนี้เนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างมีลักษณะเป็นแฉกๆเหมือนดาวนะครับ นี่ก็จะติดนะครับเป็นจุดที่จะขึ้นกลับไปทางปิ่นเกล้านะครับ สวยจริงๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนราชินีนะครับตรงซ้ายมือเมื่อกี้มาจากถนนพระอาทิตย์ก็จะวนมานะครับพยายามจะวนให้เห็นนี่แหละครับเส้นนี้ที่บอกว่าไฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ดาวกระจายหน่อยนะครับก็จะติดไปเรื่อยๆนะครับเราวิ่งตรงกลับไปคือถ้าขึ้นสะพานกลับไปเนี่ยก็จะไปทาง สมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับเข้าไปช่วง จรัญสนิทวงศ์นั่นแหละครับเดี๋ยวผมขอเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายรูปนะครับ อือหือ สวยจริงๆครับ จุดนี้เนี่ยคือไฟเขาจะมีความต่างจากสองจุดที่ผ่านมานะครับคือเป็นดาวๆอย่างที่บอกแล้วเราก็วนกลับไปแบบนี้นะครับ มองไปลองลองมองดูฝั่งขวานะครับ อันนี้คือมองกลับไปทางถนนราชดำเนินนะครับก็จะมีไฟเพราะฉะนั้นวางแผนกันดูนะครับอย่างจุดที่เราพามาตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับเชื่อว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้อย่างที่บอกเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับวันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้หนึ่ง สองตั้งแต่สัปดาห์หน้าด้วยนะครับก็คงจะเริ่มเปิดไฟครบสมบูรณ์แล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับเราลงจากรถมาแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ที่บริเวณสะพานพระปิ่นเกล้านะครับสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งตอนนี้นะฮะก็จะเห็นว่าสะพานนะครับที่ทอดยาวไปนี้ก็ประดับตกแต่งด้วยไฟที่สวยงามจริงๆนะฮะซึ่งไฟนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่มีการประดับไปนะครับอย่างที่เราพาไปดูเนี่ยโอ้โห รอบราชดำเนินนะฮะรอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็มีการประดับไฟนะครับซึ่งไฟที่มีการนำมาประดับที่เห็นอยู่นี้นะครับ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยก็จะประดับไปจนถึงโรงพยาบาลศิริราชเลยนะครับเป็นการประดับไฟที่มีความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับถ้ามองดูเนี่ยคือตอนนี้ไฟเนี่ยจะเป็น สีนะครับสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสีธงชาติประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะทอดยาวไปเลยแต่ว่าผมยืนดูอยู่สักพักนึงเนี่ยนอกจากไฟที่เป็นสีธงชาติไทยแล้วนะครับก็ยังมีการ ประดับไฟที่เป็นริ้วๆที่ลงเป็นไฟที่โล่งๆมาเห็นไหมครับนั่นแหละครับ และไฟที่เห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูสักพักหนึ่งนอกจากธงชาติแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีรุ้งถึงเจ็ดสีเลยนะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมยืนเปิดเนี่ยไฟกระพริบกระพริบเป็นสีแหมสวยจริงๆฮะแล้วก็นี่แหละครับ นอกจากไฟที่เราจะเห็น บริเวณนี้นะครับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปจนถึงโรงพยาบาลศิริราชแล้วเนี่ยนะครับจะมีการเปิดตลอดทั้งคืนเลยนะครับโดยเฉพาะในคืนวันที่สี่และก็ห้าธันวาคมนี้ครับ เปิดแบบนี้ไปจนถึงปีใหม่เลยนะครับ นอกจากจุดนี้แล้วนะครับการประดับไฟบริเวณศูนย์การค้าย่านราชประสงค์ตั้งแต่แยกชิดลมไปจนถึงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬาระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับก็จะมีการตกแต่งเกาะกลางถนนพระรามที่หนึ่งด้วยม่านน้ำตกไฟ แอล อี ดี ส่วนสะพานลอยทางเดินเท้าทางเชื่อมจากสถานีรถไฟฟ้าเข้าสู่อาคารและพื้นที่ใกล้เคียงก็จะตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี หลายสีเหมือนกันนะครับรวมทั้งร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วยการประดับไฟแล้วก็มี ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะติดตั้งบนสะพานลอยด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์บนถนนราชดำริสี่แยกปทุมวันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการประดับไฟที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ พอจะเห็นภาพรวมของไฟนะที่มีการนำมาประดับในแต่ละจุดนะครับซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่มีความสวยงามมากๆจริงๆครับ ไฟสวยจริงๆนะครับวันนี้พาไปดูมาหลายจุดแล้วคงจะเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมได้เลือกมาเก็บภาพความประทับใจนี้เอาไว้นะครับในโอกาสเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับแต่ว่าตั้งแต่วันที่สามธันวาคมก็จะเริ่มมีการติดไฟนะครับอย่างสมบูรณ์นะฮะตอนนี้ก็มาเลือกเก็บภาพกันก่อนได้จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่นักถ่ายภาพเนี่ยเขาจะมาเลือกเก็บภาพอันนี้เอาไว้นะฮะโดยไฟเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าราชดำเนินกลางเองเนี่ยไฟก็จะเป็น ระยะย้อยลงมาแบบนี้นะฮะเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ อื นี่นะฮะ ไฟที่ประดับตกแต่งแล้วก็เดี๋ยว วันที่สามเป็นต้นไปนะครับก็จะ ติดให้ครบสมบูรณ์เพราะว่านอกจากไฟที่ประดับตามต้นไม้แล้วนะครับแล้วก็ไฟที่เชื่อมต่อออกมาอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยดูในรถอาจจะไม่จุใจนะฮะอันนี้ให้ดูแบบเต็มอิ่มเลยนะฮะไฟเนี่ยเขาจะ ห้อยนะฮะจากจุดหนึ่ง ก็คือฝั่งขวา ไปยังอีกจุดหนึ่งนะนี่มองไปตลอดทางเลย โอ้โห สวยจริงๆนะครับไฟนี่สว่างไปทั่วถนนราชดำเนินกลางเลยนะครับและบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ รวมๆแล้วนี่ก็หลายสิบซุ้มเลยอย่างที่บอกเห็นไหมฮะมีนกยูงด้วย นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นไฟที่เรานำมาให้ได้เห็นกันนะครับกับบรรยากาศตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะครับไปดูที่แถวๆสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับข้ามไปจนถึงโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าจะเป็นในเมืองหน่อยนะครับย่านราชประสงค์นะครับบริเวณนั้นก็จะมีการประดับไฟแล้วก็พิเศษอย่างที่บอกใช้จอ แอล อี ดี นะครับมาประดับตกแต่งทั้งหมดนี้ก็คือไฟนะครับในรอบเกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่จะเสร็จสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ได้ชมกันในวันที่ห้าธันวาคมนี้อย่างแน่นอนครับ ช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่เต็มอิ่มกับการพาไปชมไฟรอบเกาะรัตนโกสินทร์มาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นสุดวันสุดท้ายแล้วนะครับของการจัดงานวัดภูเขาทองนะครับซึ่งดูพระนครร้อนใจเสร็จแล้วคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนใจและรีบออกมาเที่ยวงานวัดแห่งนี้เลยล่ะครับ